Chula Radio Plus เสนอทันข่าว
ติดตามทันข่าว 9 นาฬิกาจาก Chula Radio Plus กับผมธนกร วัศยานนท์ครับ เลขากพฐ.เผยถึงการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ในปีนี้ ซึ่งกระทรวงศึกษาได้เน้นย้ำการเฝ้าระวังโรคโควิด -19 ด้วย ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.เปิดเผยว่า ในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นี้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนให้ดีที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องการดูแลสุขภาพของนักเรียนและครู ทั้งนี้ปรากฏว่ามีการเผยแพร่เนื้อหาผ่านสื่อบางแห่งระบุว่ามีผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่พบการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในลักษณะที่รุนแรงหรือเป็นกลุ่มก้อนแต่ขอให้เขตพื้นที่และโรงเรียนทุกแห่งเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมโดยปฏิบัติตามมาตรการสร้างความปลอดภัยเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด อธิการบดีราชภัฏนครราชสีมาเผยควรเน้นมาตรการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าโดยให้นักเรียนได้ดูแลกันเองเพิ่มเติมจากนโยบายของกระทรวง นายอดิศร นวนนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและนักวิชาการทางการศึกษาเปิดเผยว่าตามที่มีมาตรการจัดการบุหรี่ไฟฟ้าของกระทรวงศึกษาธิการนั้นในส่วนของกระทรวงถือว่าทำเต็มที่แล้วซึ่งได้เน้นเรื่องการรณรงค์ปราบปรามให้ความรู้เรื่องโทษของบุหรี่กับนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยที่โรงเรียนต่างๆได้ขานรับกับนโยบายดังกล่าว ส่วนมาตรการที่อยากให้เพิ่มคือควรจะเน้นให้เด็กได้ดูแลกันเองเช่นให้กลุ่มเพื่อนที่ไม่สูบบุหรี่สร้างเป็นกลุ่มที่คอยสอดส่องกลุ่มที่มีปัญหาเพื่อหนุนเสริมกับอำนาจโรงเรียนในการตรวจจับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งไม่ใช่การจับผิดแต่เป็นการรณรงค์และให้ความรู้จากเพื่อนถึงเพื่อนและควรมีการทำงานร่วมกับผู้ปกครองซึ่งมีส่วนสำคัญในการป้องกันและสังเกตเด็กในความดูแลให้มากยิ่งขึ้นเนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้ามีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปอีกทั้งควรจะมีมาตรการระดับประเทศที่จริงจังมากขึ้นโดยอาจจะมีการเพิ่มโทษทางกฎหมายให้มีความเข้มงวดเพื่อลดการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจากต้นทาง และปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศครับ รัฐบาลตอลิบันในอัฟกานิสถานสั่งแบนกีฬาหมากรุกที่กฎหมายชาริอะห์ถือว่าเป็นการพนันอย่างหนึ่ง เพราะหวั่นว่าจะเป็นแหล่งการพนัน สำนักข่าว BBC รายงานว่ารัฐบาลตอลิบันของประเทศอัฟกานิสถานได้ประกาศแบนการเล่นหมากรุกอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าจะระบุความสอดคล้องกับกฎหมายอิสลามหรือกฎหมายชาริอะห์ได้ เนื่องจากกังวลว่าหมากรุกจะเป็นแหล่งของการพนัน โดยอาตันมัชวานีโฆษกของผู้อำนวยการด้านกีฬาของรัฐบาลตอลิบันกล่าวว่า กฎหมายชาริอะห์ของอิสลามถือว่าหมากรุกคือการพนันอย่างหนึ่งโดยจะมีการพิจารณาเรื่องศาสนาเกี่ยวกับกีฬาหมากรุกและจนกว่าการพิจารณานั้นจะเสร็จสิ้นซึ่งสหพันธ์หมากรุกแห่งชาติไม่ได้จัดการแข่งขันแบบเป็นทางการมานานราว2 ปีแล้วและยังคงมีปัญหาในระดับผู้บริหาร ก่อนหน้านี้รัฐบาลตอลิบันได้ประกาศแบนการแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานหรือ MMA เพราะมองว่ารุนแรงเกินไปและก่อให้เกิดปัญหาต่อการเคารพกฎหมายชาริอะห์ และทั้งหมดนี้คือทันข่าว 9 นาฬิกาจากจุฬาRadio Plus ครับ
ติดตามรับฟังทันข่าวได้ใหม่เวลา 13 นาฬิกา
101.5 วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน